พี่น้อง ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ พี่น้อง ปลาใหญ่พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้องพุ้นน่ะ พี่น้อง ปลาหยังพุ้นน่ะ ปลา พี่น้องพุ้นน่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้มาแล้วครับ วันนี้มาไหลมองกลางคืนพี่น้อง ไหลมองกลางคืนลองเบิ่งครับ เพื่อหมานครับพี่น้อง กลางเว็นบ่าวด่อนก็บ่ได้มาครับ เฮ็ดนาปังอยู่พี่น้อง ช่วงนี้กำลังบุกนาปังอยู่ครับ บ่ได้ไหลมองโดนเลย ฟ้าวมาไหลมองพี่น้อง คิดฮอดเฮือ คิดฮอดมองครับ มากลางคืนแล้วพี่น้องมื้อนี้ มากลางคืนครับ เฮือบ่าวด่อนครับพี่น้อง จอดอยู่พุ้นครับ โอ้ พอเราไปกลางเว็นครับ ก็ได้ปลาบ่น้อนี่เนาะ โอ้ มีแต่ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวสี่ห้าตัว มองใหญ่ มอง 6 เซนครับ อยู่เฮือครับ สามชั้นครับ 18 12 6 ครับ ครับ โอ้ ไฟริมโขงเหรอพี่น้องพุ้น ไฟริมโขงมีตลอดเลยครับ ยาวไปฮอดพุ้นครับ บ่เป็นตาย้านครับพี่น้องพุ้น ที่กลางคืนเขาก็ต้องใส่ไฟครับพี่น้องนี่ ไฟกระพริบครับ ใส่ทุ่นมองเขาครับ นี่ บ่าวด่อนเปิดให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ต้องมีไฟนี่ครับ เพื่อมอง เพื่อสิได้เห็นปูมองเขาครับ ปอมมองเขาครับ ทุ่นมองเขาเหรอครับ มันสิบ่ได้โคมกันพี่น้องนี่ นี่ครับ ไฟกระพริบครับ บ่าวด่อนก็สั่งอยู่ลาซาด้าครับ 77 บาทครับ นะครับ นี่ครับ ตึกมองกลางคืนเขาต้องมีหยังแน่ครับ ขาดบ่ได้คือธงเลยครับ ธงครับ ธงนี่ครับ เวลา นรข เพิ่นมาตรวจกลางคืน เพิ่นก็ได้ฮู้ว่าเฮือไทยเฮือลาวครับ นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ ธงครับ บ่าวด่อนสิไปต่อลำนะครับ ลำนั้นกำลังสิออกไปครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปลุ้นนำบ่าวด่อนครับ บ่าวด่อนกู้สาวขึ้นเฮือครับ ว่าสิหมานบ่ครับ หากินกลางคืนครับมื้อนี้ครับ ไปพี่น้อง ไปลุ้น ไปลุ้นกลางคืนครับ
ตัวที่สองกับตัวน้อยคือเก่า มองแดง มอง โอ้ พี่น้อง ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ พี่น้อง ปลาใหญ่พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้องพุ้นน่ะ พี่น้อง ปลาหยังพุ้นน่ะ ปลา พี่น้องพุ้นน่ะ น้องพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปลากระโห้ พี่น้อง ปลากระโห้ ปลา สั่นแล้ว สั่นแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ ตัวใหญ่พุ้นน่ะ หนัก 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 10 โลพี่น้อง 10 โล ปลา ใหญ่แท้ ปลากระโห้ ปลากระโห้พี่น้อง ปลากระโห้ โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง โอ้ ถือว่าเป็นปลาจก ปลาติงพี่น้อง ว่าเป็นปลาตาย โอ้ เนาะ ปลานี่อีกแล้วปะนี่ โอ้ ปลา โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ปลากระโห้ ปลากระโห้ โอ้ โอ้ มีบ่ มีบ่ โอ้ สั่นๆ พี่น้อง สั่นๆ โอ้ 10 โลพี่น้อง 10 โล หนักจังตาย อีกตัวหนึ่งอะ น้อย โอ้ มัน อีกตัวบ่ อีกตัวบ่ ตัวใหญ่อะ โอ้ คักคักคัก นี่เด้อ เรียบร้อย เรียบร้อย หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้ว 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 โอ้ สั่นพี่น้อง สั่น สั่น ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าเขาจะไปเบิ่งนำกันอีกรอบนึงครับคุณน้อง น้อง โอ้ หนัก หนักยังตายครับ ปลากระโห้ 10 โลได้อยู่พี่น้อง มื้อเช้าเขาจะเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าตัวใหญ่ส่ำใดครับ จักกิโลครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งนำกันมื้อเช้าพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวดอนเขาไปจอดกันครับ
ปลดก่อนพี่น้อง ปลดก่อน
พี่น้อง ปลากระโห้ ปลากระโห้ โอ้ย โอ้ย ปลายังมันหนักกระโดดกระเดียแท้เนี่ย หนักหนักพี่น้อง ปลากระโห้ โอ้ <laughs> หนาก็เป็นจังซี่ โอ้ บ่าวดอนก็เคย มันก็เคยเห็นอยู่น้ำโขงครับ เห็นแต่อยู่น้ำสระ โอ้ โอ้ ปากมันปากคนเว้ย ห้อยปากบ่หือ ห้อยปากก่อนพี่น้อง ไม่เขียวว่ามันกัดมาเนี่ย โอ้ ปลากระโห้เว้ย นึกว่ามันปลาโจกพี่น้อง โอ้ มันเมื่อยแล้วพี่น้อง มันบ่ดิ้นแล้วนะครับ ถึงขึ้นมาฮอดบ่ติง มันเมื่อยละ โอ้ มัดปากก่อน ห้อยปากก่อนพี่น้อง
ได้ปลาหยังครับบ่าวดอน
ฮะ
ได้ปลาหยัง
ปลากระโห้ดิ ปลากระโห้
ปลากระโห้
เออ มีราคาบ่ปลากระโห้นะ
มาฮอดบ่ติง
โอ้
ว่ามัน 10 โลปะ แจ้งแล้วพี่น้อง แจ้งแล้วครับ มาเบิ่งโฉมหน้าของปลากระโห้พี่น้อง ปลากระโห้แม่น้ำโขงครับ นี่แหละครับ เมื่อคืนนี่ครับ พูดอ่ะ พูดอ่ะ 7-8 โลเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเราไปชั่งเบิ่งพี่น้อง
10 โล